คณะกรรมาธิการการพลังงานวุฒิสภา ร่วมกับกระทรวงพลังงาน สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จัดสัมมนาชุมชนพลังงานพอเพียง ทางออกชุมชนไทย เมื่อวันอังคารที่ 18 กุมภาพันธ์ 2557 ณ ห้องรับรอง 12 ชั้น 3 อาคารรัฐสภา 2 รองศาสตราจารย์นรีวรรณ จินตกานนท์ รองประธานคณะกรรมาธิการการพลังงานวุฒิสภากล่าวรายงาน ต่อมานายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภากล่าวเปิดการสัมมนา และนายสุรเดช จิรธิติเจริญ ประธานคณะกรรมาธิการการพลังงานวุฒิสภา กล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่อง ตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สู่การพัฒนาชุมชนพลังงานพอเพียง ในส่วนของเวทีอภิปรายมีการอภิปรายเรื่อง ทิศทางพลังงานชุมชนพอเพียง สู่อนาคตชุมชนไทย โดยมีวิทยากรได้แก่ นายชุมพล ฐิตยารักษ์ รองปลัดกระทรวงพลังงาน นายกฤษทวัฒน์ นพนาคีพงศ์ รองเลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ รองศาสตราจารย์ประเสริฐ เลิศเกรียงไกร ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์ธนากร วงศ์วัฒนาเสถียร ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายแผน มหาวิทยาลัยขอนแก่น รองศาสตราจารย์สุเมธชัยประพัฒน์ ผู้อำนวยการโครงการจัดตั้งสถาบันวิจัย ระบบพลังงาน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นางสาวสุจินนากานสูตร ผู้ช่วยรองอธิบดีฝ่ายกิจการนิสิตและพัฒนากายภาพ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วุฒิสภาโดยการริเริ่มของคณะกรรมาธิการการพลังงานวุฒิสภา จึงร่วมกับกระทรวงพลังงาน สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งเล็งเห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมและพัฒนาพลังงานชุมชนพอเพียง ตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และต้องการให้มีการพัฒนาพลังงานชุมชนพอเพียงอย่างต่อเนื่อง จึงมีแนวคิดที่จะจัดโครงการตามรอยพระบาทร่วมใจ ส่งเสริมพลังงานทดแทนสู่ชุมชน เพื่อแสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพด้านการพัฒนาพลังงานชุมชนพอเพียง ที่ทรงพระปรีชาสามารถในการพัฒนาด้านพลังงานทดแทนของประเทศ อีกทั้งทรงเป็นต้นแบบทางความคิดและแรงบันดาลใจ ในการส่งเสริมและพัฒนาพลังงานชุมชนพอเพียง ในชุมชนต่างๆของประเทศ ตลอดจนเพื่อส่งเสริมการนำความรู้ทางด้านพลังงานทดแทน มาประยุกต์ให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์ หรือสร้างสรรค์ประโยชน์ทางสังคมได้อย่างเป็นรูปธรรม เชิญติดตามชมการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการจัดสัมมนาในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็สวัสดีครับก็ด้วยตามรอยโครงการตามรอยพระบาทพลังงานชุมชน สู่ชุมชนนะครับซึ่งเป็นโครงการที่ทางคณะกรรมการการพลังงานได้ร่วมจัดกับหน่วยงานต่างๆนะครับซึ่งทางคณะกรรมการเห็น พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับว่าท่านเองได้เป็นห่วงประชาชนอย่างไรนะครับรวมกระทั่งถึงเรื่องพลังงานทดแทนท่านมีโครงการตามด้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเกี่ยวกับเรื่องพลังงานชุมชนคือโดยหลักการคือมีเหตุผลนะครับมีความ พอดีและก็มีการสร้างภูมิคุ้มกัน ก็เนื่องจากว่าตามเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงด้านพลังงานทดแทนนั้นพระองค์ท่านก็เห็นว่าควรจะมีเหตุมีผลเพราะว่าเนื่องจากว่าพลังงานฟอสซิลที่ปัจจุบันเราใช้อยู่นับวันจะหมดไป นะแล้วก็มีการนำเข้าแล้วก็ใช้เงินเป็นจำนวนมากในการนำเข้าพลังงานซึ่งประเทศไทยนั้น มีศักยภาพดังนั้นสามารถสร้างพลังงานได้จะเป็นพลังงานน้ำพลังงานลมพลังงานแสงแดดพลังงานขยะหรือพลังงานพืชพลังงานซึ่งสามารถพลังงานได้พระองค์ท่านจึงได้คิดค้นหรือเป็นความห่วงใยของพี่น้องประชาชนหรือประสบนิกร และเรื่องความพอประมาณนะครับพระองค์ท่านเห็นว่าเราคงต้องใช้อย่างพอเพียงและพอประมาณไม่เกินเลยความจำเป็นนะครับเราคงใช้พลังงานที่เหมาะสมและจำเป็น และที่สำคัญที่พระองค์ท่านได้ดำริหรือคิดค้นคือเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกันเนื่องจากว่าเราเองนะครับอดีตที่ผ่านมาเรานำเข้าพลังงานเป็นอันมากเราคงต้องสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกัน ประเทศในการภูมิคุ้มกันในการดำรงชีวิตอยู่ของประชาชน พระองค์ท่านจึงได้ดำริคิดค้นนะครับส่งเสริมให้ประสงค์นิกรได้สร้างพืชพลังงานซึ่งสามารถที่จะใช้ตัวเองได้ ในประเทศและเป็นการลดการนำเข้าจากต่างประเทศเป็นการลดค่าใช้จ่ายและที่สำคัญเป็นการเพิ่มรายได้ของประชาชนเพราะว่าพืชพลังงานต่างๆที่ทำในประเทศนั้นสามารถที่พระองค์ท่านดำริคิดค้นนั้นสามารถสร้างพืชพลังงานได้เป็นการเพิ่มรายได้ของประชาชนต่อไปทั้งนั้นเองโครงการต่างๆที่ทางคณะกรรมการได้เห็นพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านก็ได้รวบรวมมีการจัดโครงการต่างๆจะเป็นโครงการประกวดพลังงานชุมชนสู่ชุมชนก็ดีโครงการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พลังงานทดแทนก็ดีหรือแม้กระทั่งโครงการตามรอยพระบาท พลังงานทดแทนสู่ชุมชนนะครับซึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นเองก็เพื่อที่จะรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆนะครับจากชุมชนจากสถาบันอุดมศึกษานะครับและก็จากหน่วยงานของรัฐหรือจากผู้ประกอบการเอาความรู้หรือข้อมูลต่างๆนั้นมาแลกเปลี่ยนนะครับเพื่อผลักดันนะครับตามรอยพระองค์ท่านให้สู่เป็นรูปธรรมต่อไปซึ่งคณะกรรมาธิการการพลังงานก็เห็นว่าก็เป็นหน่วยงานหนึ่งนะครับที่จะสามารถที่จะผลักดันหรือสนองตอบกับโครงการของพระองค์ท่านเพื่อที่ให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีต่อไปครับ
โครงการนี้ก็คือเราบอกว่าโครงการ ชุมชนพลังงานพอเพียงนะคะคำว่าชุมชนพลังงานพอเพียงเนี่ยเราต้องการให้ชุมชนมีความพอเพียงในด้านพลังงาน ก็คือให้แค่ผลิตพลังงานโดยใช้ วัตถุดิบ ในชุมชนของตัวเอง ซึ่งไม่ใช่เป็นวัตถุดิบใหม่วัตถุดิบเหลือใช้ขยะอะไรที่เราได้พูดกันเนี่ยนะคะแล้วก็เพื่อที่จะนำมาเป็นพลังงานแล้วก็เอามาใช้ ตอนนี้การที่ทำตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปช่วยเพิ่มรายได้ การเพิ่มรายได้ไม่ใช่ชุมชนเอาพลังงานไปขายอย่างเดียวนะคะ ขณะนี้เรายังไปไม่ถึงระดับนั้น แต่ว่าชุมชนไม่ต้องใช้แก๊สนะบางชุมชนเนี่ยอย่างเช่นที่ประจวบเนี่ยนะคะเขาก็เป็นชุมชนของ เลี้ยงเขาเรียกเลี้ยงวัว เพราะฉะนั้นเขาก็เอามูลสัตว์เนี่ยมาแล้วก็ทำแก๊ส ทุกบ้านก็จะมี ถุงดำๆแล้วก็มีแก๊สเขาก็เอาแก๊สเนี่ยไปผลิตโอท็อปเพราะมันก็เป็นการลด ค่าใช้จ่ายในการผลิต ก็ทำให้รายได้เขาเพิ่มนะคะ แล้วก็ทำให้ชุมชนเนี่ยมีความสามัคคีกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตอนนี้ เราคิดว่าถ้าเราจะจัดอย่างนี้เนี่ยสิ่งที่เราอยากจะได้ก็คือเราอยากให้ชุมชนได้ตระหนักนะคะว่าเขาเนี่ย เพื่อนฝูงเขาเนี่ยชุมชนอื่นๆได้ทำอะไรบ้างในแง่ของพลังงานพอเพียงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไปจัดตามต่างจังหวัดนะคะแล้วก็จะเป็นการคล้ายๆกับปิดในเรื่องของชุมชนพลังงานพอเพียงด้วย เพราะว่า เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าท่านสมาชิกวุฒิสภาเลือกตั้งเนี่ยท่านจะหมดครบวาระนะคะ เพราะงั้นเราก็จะได้มี เรามีรายงานมาเรื่อยๆแต่การนี้ก็จะเป็นอีกรายงานหนึ่งขึ้นมา ที่เราได้ไปตามภูมิภาคต่างๆเนี่ยนั่นเองโดยส่วนตัวมีความเห็นว่าการที่เราจะช่วยชุมชนได้เนี่ยเราจะต้องมีผู้ที่ไปแนะนำเขาในเรื่องของการพัฒนาเทคนิคต่างๆ ซึ่งเป็นเทคนิคภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยนะคะเพราะงั้นสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการวิจัยนะคะสภาวิจัยแห่งชาติก็ช่วยในเรื่องของการให้ทุนนะคะและผลอันนี้ก็เอาไปเผยแพร่กับ ชาวบ้าน กระทรวงแรงงานกระทรวงพลังงานเองเนี่ยก็มีพลังงานจังหวัดที่ไปช่วยแนะนำพลังงานชุมชนอยู่เหมือนกัน โดยสรุปก็คือว่าได้ทำกันแย่มาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยลงไปทั้ง4ภูมิภาคนะคะ ภาคเหนือก็ไปที่มช.ซึ่งเขาก็มีศูนย์วิจัยพลังงานนะคะ ภาคกลางนี่เราก็ไปที่เกษตรนะคะภาค ตะวันออกเฉียงเหนือก็ไปที่ม.ขอนแก่น ภาคใต้ก็ม.สงขลานครินทร์นะคะ ภาคใต้เราโชคดีเราไปวันที่สมเด็จพระเทพท่านเสด็จมาเปิดโรงงานไอ้ ตัว ไบโอดีเซลนะคะเราก็เลยมีโอกาสได้ร่วมด้วยก็ได้เห็นสิ่งที่ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยจากสิ่งที่เราได้นั้นก็อยากจะเรียนว่าสรุปได้เลยว่าได้มีการทำพลังงานชุมชนกันอย่างกว้างขวาง แต่มันมี โอกาสที่จะพัฒนาให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็ได้ไปนำความรู้เนี่ยไปแลกเปลี่ยนกันในชุมชนต่างๆ ชุมชนก็จะได้เข้าใจว่าถ้ามีปัญหานี้นะเราจะทำยังไงนะคะเราจะหาได้ที่ไหนนะคะแหล่งไม่ว่าจะเป็นแหล่งเงินแหล่งเทคนิคแหล่ง ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับพลังงานชุมชนนะคะเพราะฉะนั้นจากที่เราได้เนี่ยเราก็จะนำมาวันนี้ค่ะวันนี้จะเป็นวันที่สรุปจะเห็นว่าเรามีผู้แทนจากทุกหน่วยงานที่ร่วมกับเรา พวก มหาวิทยาลัยจากภูมิภาคก็มาด้วยเนี่ยนะคะสภาวิจัยก็มากระทรวงพลังงานก็มาก็จะมาสรุปกันว่าที่เราไปได้มาเนี่ยจากข้อคิดเห็นที่เราได้ทาง ผู้ที่เข้าร่วมประชุมเนี่ยร่วมสัมมนามีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะแล้วเราก็จะนำผลทั้งหมดเนี่ยนั่นเองก็มาจากภาควิชาการก็มีพรรคพวกที่เป็นฝ่ายวิชาการก็จะนำมาสรุปส่วนที่จะเป็นประโยชน์ก็คืออย่างที่ทางได้รับคำถามเมื่อสักครู่นี้ข้อสังเกตข้อเสนอแนะต่างๆนะคะเราก็ต้องทำตามกติกาของวุฒิสภาก็คือนำเข้าไปที่การประชุมวุฒิสภาแล้วหลังจากนั้นก็เผยแพร่ไปทุกหน่วยงานนะคะแต่เราไม่ได้รอนั้นเดียวนะคะไอ้สิ่งที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเสนอไปได้เพราะงั้นทุกครั้งที่ไปสัมมนาเสร็จเราสรุปเราก็แจกไปอย่างผู้เข้าร่วมสัมมนาแล้วเราก็ขยายไปเรื่อยๆนะคะไปเช่นว่าถ้าสัมมนาที่สงขลาแจกที่สงขลาแล้วก็ไปแจกเชียงใหม่ด้วยแจกขอนแก่นด้วยนะคะเขาก็จะได้เห็นว่า ข้อดีข้อเสียเขาแก้ปัญหากันอย่างไรนะคะแล้วเราก็หวังว่ามันจะมีคลินิกพลังงานซึ่งเราลองทดลองแล้วก็ใช้ได้นะคะก็คือว่า ชุมชนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาหารือ กับพลังงานจังหวัดนะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยเพื่อที่จะดูปัญหาทั้งหลายแล้วก็เอาไปปรับแก้ได้นะคะเราโครงการนี้เป็นโครงการเล็กๆที่หวังแค่เพียงว่าชุมชนทุกชุมชนจะมีความพอเพียงในเรื่องพลังงานความมั่นคงด้านพลังงานก็จะเกิดขึ้นความมั่นคงด้านเศรษฐกิจก็ดีขึ้นนะคะชุมชนก็จะพัฒนาซึ่งก็จะทำให้ประเทศชาติได้พัฒนาด้วยชุมชนไม่ต้องมามีผลกระทบว่าจะต้องมาจ่ายค่าไฟค่าแก๊สอะไรแพงไม่ต้องมีผลกระทบเพราะว่ามันไม่ใช่จริงๆแล้วไม่ใช่ปัญหาของเขาแต่เขาต้องมานั่งรับแบกภาระตรงนี้นะคะเราก็หวังว่า จะได้ช่วยกันเผยแพร่ในงานนี้ต่อไปแล้วแน่นอนเหลือเกินสื่อต่างๆของ วุฒิสภาของรัฐสภาเนี่ยก็จะช่วยเราในเรื่องของการเผยแพร่เหล่านี้ด้วยค่ะ